แม่น้ำโขงสายสัมพันธ์ตราบวันนี้ เป็นสายใยน้องพี่สมัครสมาน สายสัมพันธ์ก็เกิดมาเนิ่นนาน งามตระการไทยลาวเลื่องลือไกล ภูเขาขวางแม่น้ำกันไร้ความหมาย สองใจกายมันคงดำรงสวัย ฟ้ามิอาจกันสายน้ำช้ำหรือไทย สายใยใจยิ่งใหญ่เหลือขนา จันวันเพ็ญส่องสว่างกระจ่างฟ้า ละออตานวลใยให้หันษา เพลงรำวงเสียงกลองก้องนภา เก่าก่อนมาร่วมรักวัฒนธรรม พี่ร้องน้องรำงามชดช้อย นวลนางน้อยชะไม้ตางามคมคำ เราพี่ยากรีดกรายตามลำนำ สุขเลิศล้ำรำวงสองแผ่นดิน
นางสา นางสาววิกรีวาที นางสุภาสินีแสนใจวุฒิ นางสุภาพรมูลถวิล
บรรยากาศที่กศนเมืองเลยวันนี้นะคะ ตำบลกุดป่องเราก็มาร่วมงาน
นางสาวสุภัทราป้องดารา
ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ ซึ่งกศนจังหวัดเลยเป็นคนจัดนะคะ
นางวิจิตราแสนใจวุฒิ ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะ เพื่อเป็นเกียรติให้กับคณะคุณครูทุกท่านค่ะ ขออนุญาตกับท่านผอคะขอคณะบุคลากรที่รับนะคะตะกี้นี้ให้มาถ่ายรูป
อ่ะไป ไม่เอาค่ารถใช่ไหมคะ อ๋อนั่งสามล้อมาเอาละ
น้องปีเตอร์ก็ได้ตอบคำถามนะคะชิงรางวัล
อ่ะมาได้
พระนิมิตธรรมทีโป
อะไรที่แสดงถึงความเป็นไทยน้องปีเตอร์ตอบไปว่า
นักศึกษา กศน
เอกลักษณ์ของไทยการแสดงออกด้วยท่าทาง
ตำบลกุดป่องอำเภอเมืองนะครับ
อ่ะตำบลกุดป่องมีมีเพิ่มไหมคะ
นาฏศิลป์นะคะ คือความรักนะคะรักชาติ
มีเพิ่ม อ่ะตำบลกุดป่อง
ไม่เอา
สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านคะวันนี้แคนดี้ก็อยู่ที่กศน เมืองเลยนะคะกับน้องปีเตอร์อาคารข้างหลังที่เห็นนี้นะคะคืออาคารคุรุสัมมนาคารค่ะซึ่งเป็นอาคารเก่าแก่นะคะ ของจังหวัดเลยนะคะซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นที่ทำการของเจ้าเมืองเลยนะคะ หลายท่านถ้าอยากจะมาดูนะคะก็มาดูที่กศนเมืองเลยนะคะ วันนี้น้องปีเตอร์มา กศนมาศึกษาประวัติศาสตร์ใช่ไหมมีการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย
อืม
เป็นยังไงมั่งได้ความรู้อะไรมั่งคะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วันนี้
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครับ
ได้ความรู้ว่าไงคะ
ได้ความรู้ว่า ประวัติศาสตร์ไทยมีมายาวนานครับ
ประวัติศาสตร์ไทยมีมายาวนานตั้งแต่สมัย
กรุงศรีอยุธยา
สมัยสุโขทัยนะคะมีมีสี่สี่ generation ใช่ไหม สี่ยุคก็คืออย่าเพิ่งไป
ไม่
สี่ยุคก็คือสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยา สมัยธนบุรีนะคะแล้วก็สมัย สมัยอะไรนะสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ก็ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ของเรานี่ก็มีกษัตริย์ทั้งหมดสิบรัชกาลด้วยกันนะคะซึ่งก็บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ รักษาประเทศไทยเนาะ รักษาประเทศไทยไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษานะก็ขอให้คนไทยเราเนี่ยมีความสามัคคีกันใช่ไหมคะปีเตอร์ รักกันนะคะสายเลือดเดียวกันไม่ทิ้งกันดูแลกันเนาะ วันนี้ขอบคุณกศนเมืองเลยนะคะที่ ให้โอกาสนะคะกลุ่มกัลยาณมิตรจังหวัดเลยของเราได้มาเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของชาติไทยค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอ๊ย
มันกินข้าวไม่ใช่หรอ
ไม่ได้กิน
ชนไม่สูญสิ้น ร่วมรักษามัคคีพลังแผ่นดิน สายน้ำรินล้อมใจสาร
อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวร้านอาหาร ในตัวเมืองเลยนะครับ ร้านอร่อย ๆ นะครับ มีหลายร้านมากเลยนะครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดข้างโรงหนังอมรินทร์นะคะซึ่งเป็นอาอาหารแบบ ฟาสต์ฟู้ดใช่ไหม ร้านฟาสต์ฟู้ดนะคะที่วันนี้ปีเตอร์ออเดอร์มาก็จะเป็นร้าน ข้าวมันไก่แหมข้าวมันไก่ตอน ก้นข้าวมันไก่ตอนนะคะ ร้านส้มตำนะส้มตำก็จะมี คอหมูย่าง ไก่อบ ตำลาวนะคะ กินกับ sticky rice นะคะ รวมถึงเครื่องดื่มพีเตอร์ทานอะไรคะวันนี้
การโกโก้ครับ
โกโก้โกโก้เย็นนะแคนดี้จะทานน้ำมะนาวล้างสารพิษนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะที่มาเที่ยวจังหวัดเลยนะคะ ก็ แนะนำนะคะให้มา มาอุดหนุนกันได้นะ โรงหนังอมรินทร์นี่เป็นโรงหนังเก่าแก่ของจังหวัดเลยนะคะ เนี่ย ถามเส้นทางมาก็ได้ว่าโรงหนังอมรินทร์อยู่ตรงไหนนะคะแคนดี้ก็จะทานส้มตำกันแหละวันนี้ ทานเมนูข้าวมันไก่ตอนรวมถึงน้ำ เย็นๆหลังจากที่เดินมาเหนื่อยๆจากการอบรมกศน เกี่ยวกับอะไรนะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะอ่าลองชิมกันเลยทานดูสิ ปีเตอร์ชิมอะไรก่อน ไก่อบเหรอ
ไม่ ไม่
อันนี้อันนี้ไก่อบ
รู้คือ น่าน่าจะคอหมูนั่นน่ะ
อ่านี้คอหมูย่างนะคะ คอหมูย่างจิ้มแจ่ว อาหารอีสานนี่ขึ้นชื่อนะคะ อันนี้เป็นสูตรสูตรเฉพาะของคนเมืองเลย
จิ้มไม่ขึ้น
จิ้มไม่ขึ้นอ่าช้อนตักเลย ดูสิ
กินเปล่า
ดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง
ๆมันคือคอหมูย่าง
มันคือคอหมูย่างนะคะ โอเค อ่ะ enjoy yourself เดี๋ยวแคนดี้ปีเตอร์จะทาน อาหารกลางวันกันแล้ว แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาเมืองเลยก็มาแวะทานกันได้นะคะ เราจะมีเมนูเด็ดๆ อาหารร้านนู้นร้านนี้อร่อยๆ ให้เพื่อนๆได้ ได้ชมกัน แล้วก็ติดตามกันนะคะ เอ่อบางทีเราก็เดินมาหากินนู่นนี่นั่นมาอุดหนุนคนไทยด้วยกัน ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับชาวต่างชาติทุกคนที่มาเที่ยวประเทศไทย รวมถึงที่มาเที่ยวจังหวัดเลยของเราด้วยนะคะ ก็มาสนับสนุน อาหารพื้นบ้านเนาะ อาหารพื้นถิ่นที่เราทำนะคะ รวมถึงสนับสนุนสินค้าไม่ว่าจะเป็นงานแฮนด์เมดหรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะ การท่องเที่ยวมั่นใจว่าหลังจากที่พ้นจากยุคโควิดไปนะคะ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น เป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้ๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แคนดี้ก็อยู่ที่ตลาดอะไรคะ
ตลาดข้างโรงหนังอมรินทร์ครับผม
ครับผมนี่ชื่อร้านส้มตำว่าร้าน
ส้มตำเบาเบาส้มตำแซ่บครับผม
บ่าวต้นตำแซบนะคะ อยู่ข้างโรงหนังอมรินทร์นะคะ ตรงข้ามกับเฉลิมชัยพาณิชย์ คุณต้นใช่ไหมคะ เป็นเจ้าของคำว่าบ่าวนี่เป็นภาษาอีสานเนาะ
ครับผม ครับผม
แปลว่าอะไรเอ่ย
ผู้บ่าวหรืออะไรอย่างนี้ผม
ผู้บ่าวแปลว่าผู้ชาย แปลว่าอ่าผู้บ่าวต้นนะอ่าผู้ผู้ชายที่ชื่อต้น
ครับผม ครับผม
เอ่อคุณต้นเป็นเจ้าของร้านส้มตำบ่าวต้นนะคะ
ครับผม
ซึ่งส้มตำของร้านเขานะบอกเลยว่าแซ่บมากแซ่บมากเลย คุณต้นมีเมนูแนะนำของร้านอะไรมั่งคะที่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
เมนูเอกลักษณ์ก็จะมีพวกแซลมอนครับผมตำปลาหมึกครับผม
อ๋อ
แล้วมีคอหมูย่าง
ค่ะ
ไก่อบต้มแซ่บครับผม
ซึ่ง ค่ะซึ่งจะเป็นสูตรเฉพาะของตัวเองใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่เมนูที่เห็นจะมีน้ำตกหมูก็มีนะคะ น้ำตกหมู คอหมูย่าง ไก่อบนะคะ ซึ่งอยู่ข้างโรงหนังอมรินทร์นี่เอง ถ้าเกิดมาจังหวัดเลยนะคะ ก็แวะมาอุดหนุนส้มตำกันได้นะ ส้มตำอร่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบว่ามี เดลิเวอรี่ ไหม
มีครับผม
มี ถ้าเกิดต้องการจะสั่งส้มตำ ติดต่อไปที่หมายเลข
ศูนย์หกหนึ่งครับผมสี่สามเก้าเจ็ดเก้าเก้าหกครับ
ค่ะ ก็ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ว่าไว้นะคะ ยังไงก็มาอุดหนุนกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ครับผ ม
ส่องสว่างกระจ่างฟ้า ละออตานวลใยให้หันษา เพลงรำวงเสียงกลองก้องนภา เก่าก่อนมาร่วมรักวัฒ